สวัสดีครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่ผมไอไก่คนดีคนเดิมอีกแล้วนะครับผมทุกคนอาจจะเห็นแบบว่าเอ้ยสถานที่มันดูแปลกไปก็คือ อันนี้จะเป็นห้องข้างๆผมเองนะครับผมที่กำลังรอ renovate อยู่นะครับทุกคนคือว่าวันนี้ครับทุกคนตู้ของผมเนี่ยครับตู้ปลาสามสิบหกนิ้วนะครับผมที่ผมใช้อ่าเลี้ยงน้องเจ้าตัวดำที่จะถึงเก้านิ้วไหมนะครับทุกคนคือมันรั่วครับทุกคนพอดีว่าซิลิโคนของมันเนี่ยครับผมใช้มานานแล้วครับผมมาประมาณสักสิบกว่าปีได้แล้วครับทุกคนสำหรับตู้นี้นะครับผมแล้วคราวนี้ผมใช้ไปประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆทุกคนแล้วน้ำมันค่อยๆรั่วค่อยๆรั่วแล้วคราวนี้ผมก็มาทำการอัดซิลิโคนใหม่นะทุกคนแล้วก็ลองไปแช่น้ำใหม่สักพักหนึ่งมันเปลี่ยนจุดรั่วทุกคนคราวนี้ผมก็เลยคิดว่าเอองั้นผมโละออกมาเลยดีกว่าก็คือจะเอาซิลิโคนออกหมดทั้งตู้ครับทุกคนแล้วก็ทำการยิงซิลิโคนใหม่ทั้งหมดเลยครับผมก็นี่ครับผมหน้าตาตู้ก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนนี่ สิบกว่าปีนะทุกคนก็เดี๋ยวผมจะทำการคือตอนนี้ผมทำการเลาะซิลิโคนออกมาทั้งตู้แล้วทุกคนก็เดี๋ยวผมจะทำการอ่ายิงซิลิโคนใหม่ทุกคนสำหรับสี่ด้านตรงนั้นด้านในสี่ด้าน ด้านนอกนี่ไม่มีปัญหาเรายิงด้านในครับผมหนึ่งสองสามสี่ด้านนั้นก็เราจะมาดู อุปกรณ์กันนะครับทุกคนก็ผมจะใช้เป็นนี่ครับผม ซิลิโคน แบบสีใสครับทุกคนเป็นสำหรับบีบทุกคนก็คืออันเนี้ยจะมีกลิ่นนิดหน่อยแล้วก็จะออกแบบว่ากลิ่นคล้ายๆแบบกดๆนิดนึงทุกคนใช้แบบนี้มันจะดีมากกว่าป้าผมบอกมาถ้าเกิดเราใช้แบบว่าไม่มีกลิ่นนะป้าป้าบอกว่าเคยลองใช้แล้วมันไม่ดีเท่าทุกคนอันนี้ก็คือสำหรับใช้ติดกระจกโดยเฉพาะทุกคนก็นี่ครับผมหน้าตาประมาณนี้ทุกคนจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ครับผมสำหรับผมใช้เป็นยี่ห้อนี้อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของผมเลยในการที่เราจะติดซิลิโคนให้กระจกด้วยตัวเองนะครับผมก็คือถ้าเกิดถามว่าเราจะซื้อใหม่ไหมผมคิดว่ามันไม่จำเป็นทุกคนเพราะตู้ใช้ได้อยู่เราแค่ติดซิลิโคนใหม่แล้วผมไม่อยากจะเอาตู้นี้ไปวางเกะกะทิ้งไงแล้วก็เออนำมา renovate มันแล้วก็ใช้มันซะครับผมก็จะมีกาวแบบนี้ครับทุกคนนี่ครับซึ่งผมได้ทำการลองยิงเล่นๆดูแล้วทุกคนก็ลองฝึกใช้ดูก็โอเคทุกคนไม่ได้เนียนมากเท่าไหร่มันก็จะมีนี่ครับอีกอันนึงก็เป็นอุปกรณ์ก็คือเป็นตัวที่เอาไว้บีบซิลิโคนทุกคนนี่เป็นคล้ายปืนคล้ายปืนนี่ คล้ายปืนนี่แต่ว่าประมาณนี้นี่ก็คือนี่การทำก็คือเราจะต้อง อ่าดึง ดึงอันเนี้ยดึงให้เขาออกมาก่อนทุกคนแล้วก็เอาซิลิโคนใส่เข้าไปง่ายๆว่าแต่ดึงยังไงวะ เอ่อ อ่าดึงอย่างนี้นี่ทุกคนอ่าผมดึงไปแล้วนี่ตอนแรกคือมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมทุกคนนี่มันมันยิงอย่างนี้ปึ๊บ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 เราก็ทำการกดกดเจ้าปุ่มนี้ เห็นไหมทุกคนกด ปึ๊บนี่นะกดตรงนี้ปึ๊บดึงออกได้นี่ ดึงเสร็จปุ๊บเราทำการใส่ปืนกาวเข้าไป เอ้ยใส่ใส่ใส่ซิลิโคนเข้าไปใส่ไงวะอ๋อใส่อย่างนี้ถูกแล้วทุกคนไม่ใส่ไม่ได้วะ อ่ะใส่ได้แล้วนี่ ปึ๊บแป๊บนึงแน่น มันติดแล้ววะทุกคนแป๊บนึงอ๋อมันติดฝั่งนี้ ฮึบโอเค เสร็จแล้วก็ ดันมันไปนิดนึงป้าบให้มันเข้าไปติดในนี้ทุกคนนี่เวลาเรายิงมันจะได้แบบดันเข้าไปได้แล้วก็ตรงนี้ก็คือเวลาเราจะจัดเก็บทุกคนป๊าป๊าผมบอกมาว่าคือเราต้องจัดเก็บไว้ในตู้เย็นแล้วต้องพันไว้หาพลาสติกมาคลุมแล้วก็พันของติ๊กให้แน่นๆเพื่อไม่ให้อากาศเข้าได้ครับทุกคนแล้วก็จะสามารถใช้ได้ยาวครับผมก็จะแกะพลาสติกออกก่อน เนี่ยจับยังเย็นเจี๊ยบอยู่เลยเพิ่งออกจากตู้เย็นนี่แกะออกเลยนี่ครับก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ทุกคนแล้วก็ทำการบีบเข้าไปบีบเข้าไปแล้วคราวเนี้ยวิธีการบีบคือหลังจากที่ผมลองใช้ไปครั้งหนึ่งนะครับทุกคนคือ ถ้ามือเราไม่นิ่งน้ำหนักเราไม่นิ่งเนี่ยทุกคนเวลาบีบไปเนี่ยซิลิโคนที่ออกมามันจะแบบว่าเดี๋ยวใหญ่บ้างเดี๋ยวเล็กเดี๋ยวใหญ่เดี๋ยวเล็กอย่างเงี้ยคือมันจะไม่สวยแต่สำหรับเราใช้เองเราไม่ทำขายผมว่ามันก็โอเคทุกคนคือไม่ต้องสวยมากขนาดนั้นคือถ้าเกิดเราใช้เองนะทุกคนมันก็พอได้ก็คือใครจะไปทำเองเนี้ยก็สามารถทำเองได้ง่ายทุกคนสำหรับใครที่แบบไปเจอตู้มือสองหรือจะ renovate ตู้ตัวเองเนี้ยก็ทำได้ง่ายๆครับผมก็อุปกรณ์ประมาณนี้นี่ครับผมก็พร้อมยิงแล้วทุกคนก็เออและอีกอย่างนึงผมก็ลืมบอกนะทุกคนดูนี่ ใกล้ๆสังเกตดูตรงหัวเห็นไหมทุกคนนี่ตรงหัวเขานี่ เห็นไหมเราต้องเอาคัตเตอร์หรืออะไรก็ได้ตัดให้มันเป็นประมาณสักสี่สิบห้าองศาเพื่อที่ว่าเวลาเราบีบอะทุกคนเวลาเราบีบอะสมมติมุมขอบตู้อะถ้าเกิดเราทำตรงเงี้ยมันจะบีบได้มันจะไม่ไม่สนิทไม่เนียนถ้าเกิดอย่างเงี้ยเราสามารถเอียงแล้วก็บีบแล้วมันจะสนิทมันจะเนียนเราต้องตัดเป็นสี่สิบห้าองศาแบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้แล้วเวลาเราจะทาบอะอ่ะลองทาบไปดู สมมติสมมติตรงนี้นะทุกคน ตรงนี้เราก็ทาบให้มันพอดีประมาณสี่สิบห้าองศาแล้วก็พยายามกะให้ เจ้าตัวเนี้ยอยู่ประมาณนี้ทุกคนนี่ประมาณนี้แล้วเวลาบีบก็กดชิดๆเลยแล้วก็บีบปื๊บลากยาวทีเดียวลากตั้งแต่ต้นจนสุดครับผมก็ ที่ผมจะทำก็มีสี่ด้านด้านในสี่ด้านก็เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับผมเออแล้วผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งทุกคนสมมติว่าเอาตรงนี้ก่อนนะสมมติถ้าเกิดเราบีบไปอย่างเงี้ยลากไปเรื่อยๆนะครับทุกคนลากไปจนเกือบสุดแล้วเราอย่าลากไปสุดนะครับทุกคนถ้าเกิดลากไปสุดเนี่ยไอ้ตรงปลายเนี่ยมันจะไม่ติดทุกคนเพราะหัวเราเป็นแบบหัวแหลมใช่ไหมหัวแบบอย่างนี้เราก็ต้องหยุดสมมติหยุดมาประมาณนี้เสร็จปุ๊บเราก็กลับข้างทุกคนแล้วก็ลากไปอย่างนี้อีกทีหนึ่งปื๊บแล้วให้มันติดกันมันถึงจะเรียบเนียนสนิทโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเริ่มจากด้านนี้ก่อนเลยครับทุกคน มาครับ ปึ๊บ นี่เฮ้ยทุกคนบีบไม่ออกว่ะผมลืมไปว่ามันแช่กาวป้าบอกว่าต้องหาอะไรมาแทงมันก่อนเพราะตัวนี้มันแข็ง เดี๋ยวผมมาทุกคนหาอะไรแทงก่อน ได้แล้วครับทุกคนนี่ผมแทงแล้วแล้วก็นี่เมื่อกี้ผมบีบไปแม่งกาวมาขนาดนี้เลยคือเราต้องแทงก่อนทุกคนเมื่อเราจัดเก็บแล้วก็เดี๋ยวผมจะต้องเช็ดมันก่อน โอเคทุกคนตอนนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วก็นี่ผมก็จะทำการลุยเลย มาพูดพร่ำทำเพลง มาครับ ไล่เอาเอาตรงไหนก่อนดีวะ เห็นปะเนี่ยทุกคนเห็นปะเนี่ยเห็นนะ อ่ะ จะไล่กันเลยตรงนี้ ดึงทีเดียวทุกคนดึงทีเดียวยาวๆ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 ติดนิดหน่อยยาวๆไป อ่ะประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวผมก็จะทำการยิงจากข้างบนลงมาข้างล่างเพื่อให้มันติดกันนะทุกคน เออตรงนี้แม่ง พังด้วยตรงนี้ อุ้ย มา ผมก็ต้องสลับด้านอย่างนี้นะครับทุกคน เมื่อกี้ถึงประมาณนี้แล้ว โอ้ยไม่สนิท โอเค ประมาณนี้ทุกคนก็เสร็จไปแล้วหนึ่งข้างก็ผมจะทำครบทั้งสี่ข้างเลยทุกคนแล้วเดี๋ยวมาดูกันทีเดียว มันก็ไม่ค่อยสวยหน่อยนะทุกคนเละๆหน่อย เละจริงว่ะ เก็บงานก่อนดิเก็บงานก่อนโอเค ด้านนี้ต่อครับเราต้องเอียงนี่นะทุกคนเห็นไหมเราต้องเอียงให้มันสี่ห้าองศานะทุกคนแล้วก็บีบ ลากเลยครับทีเดียว ลากเลย อ่ะประมาณนี้พอสุดแล้ว แล้วผมก็ต้องทำการลากลงลำบากมาก ฮึบ โอเคประมาณนี้ทุกคน เสร็จไปแล้วสองทุกคนเสร็จไปแล้วสองเหลือสองด้านด้านนี้กับด้านนี้ ด้านนี้ก่อน นี่เอียงให้มันติดมุม ดึงเลย ดึงเลย โอเค แล้วผมก็ต้องดึงลงเหมือนเดิม ลำบากมาก โอเค เสร็จไปได้เหลือสุดท้ายนะครับทุกคนสุดท้ายแล้ว เออ เออ อ่ะประมาณนี้ โอ้ยข้างนี้ไม่สวยทุกคนแม่งยากกว่าข้างอื่นเลยว่ะ แป๊บนึงโหแม่งดูดิ ติดเต็มเลยทุกคนเพราะแบบว่าผมดันขึ้นดันลงแล้วมันต้องมาทับกันไง หาอะไรเช็ดก่อนไม่มีอะไรเช็ดเลยเว้ยแป๊บนึง โอเคขอใหม่ โอ้ยข้างนี้ลำบากสุด โอ้ยแม่งเป็นก้อนหมดแล้ว ตรงนี้มันยังไม่สุด โอ้โห ข้างนี้เละว่ะทุกคน โอ้โหเละจัด เละมากมันจะอยู่วะเนี่ยทุกคนคือผมปาดไปเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่า กาวมันแน่นเปล่า เพราะมันจะไปไปแบบไปกิน ผมเอาออกเลยดีกว่าเนี่ยไม่สวยนะทุกคน แนวมากฝั่งนี้ ผมขอใหม่ เนี่ยคือฝั่งอื่นมันยังง่ายกว่าไงฝั่งนี้แม่งยากจัด ไม่รู้เป็นเพราะอะไรวะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตอนนี้ไม่รู้ได้ป่ะทุกคนเพราะแม่งไม่เหมือนกับที่ผมทำอันอื่นเลยอันอื่นมันจะพองๆอันนี้แม่งแบบว่าไม่พองเลย ผมบีบน้อยก็ไม่รู้อ่ะ คือตอนนี้มองไม่รู้เรื่องไงเพราะไอ้ข้างๆที่ผมเกี่ยเมื่อกี้แม่งบานออกมามันทำให้ผมมองไม่ออกไง เฮ้ย ก็โอเคนะทุกคนมันเละหน่อยผมต้องเก็บงานผมว่าน่าจะได้แล้ว อืม โอ้ยเหม็นเหม็นมากเหม็นมากมีกลิ่นแบบกลิ่นเปรี้ยวๆอ่ะ โอเคทุกคนผมว่าได้แล้ว โอ้ยครับทุกคนก็เสร็จไปแล้วครับผมทั้งหมดสี่ด้านเรียบร้อยด้านในตู้นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูผลงานผมกันในการลองยิง ซิลิโคนตู้ปลาครั้งแรกนะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันเลยครับทุกคน เออ นี่ครับผมทุกคนด้านที่รั่วก็จะเป็นด้านในด้านนี้ผมก็ยิงอัดซิลิโคนเรียบร้อยครับผมนี่ ด้านแรกประมาณนี้ครับผมไม่ได้สวยมากเลยทุกคนดูดิ ออกแบบตะปุ่มตะป่ำตะปุ่มตะป่ำหน่อยเห็นไหมแต่ก็โอเคถ้าเกิดมันไม่รั่วก็โอเคแล้วครับผมแล้วดูสภาพตู้ความเก่าของมันนี่นี่ครับผมด้านที่สองด้านที่สองค่อนข้างจะสวยทุกคนเมื่อกี้ที่ผมยิง นี่ครับ เห็นไหมทุกคนค่อนข้างเนียนด้านที่สองค่อนข้างเนียนมีตรงนี้ไม่เนียนนิดหน่อยครั้งที่สามก็นี่ครับข้ามตัวปัญหาเมื่อกี้ยิงหลายรอบมากทุกคนก็ถือว่าโอเคทุกคนใช้งานได้ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นี่ครับ นี่ประมาณนี้นี่ครับทุกคนด้านสุดท้ายก็ถือว่าโอเค ไม่เนียนมากเท่าไหร่ทุกคนก็ถือว่าใช้งานได้ครับ นี่ครับ โอเคครับผมเมื่อเรายิงซิลิโคนให้ตู้ปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วผมเราก็จะเป็นจะต้องทิ้งให้ซิลิโคนแห้งไว้ประมาณทั้งหมดเจ็ดวันครับทุกคนหลังจากเจ็ดวันเรียบร้อยแล้วเราก็ค่อยใส่น้ำครับผมแล้วก็ทำการแช่น้ำไว้ประมาณ สามถึงสี่ วันครับผมเพื่อให้กลิ่นเนี่ยมันออกไปให้หมดครับผมเพราะว่ามันมีกลิ่นแบบว่ากลิ่นกดๆกลิ่นเหมือนน้ำส้มสายชูทุกคนถ้าเกิดใครซื้อแบบผมนะมันจะได้กลิ่นเลยตอนเราทำคือกลิ่นมันจะแบบเปรี้ยวๆหน่อยเออก็เราจะเป็นจะต้องทิ้งไว้ให้แบบว่าพวกสารเคมีอะไรอย่างเงี้ยมันออกทั้งหมดครับผมแต่ถ้าเกิดทางที่ดีก็ทิ้งไว้ประมาณเจ็ดวันเหมือนกันก็ดีเออผมก็จะทิ้งไว้เจ็ดวันกับเจ็ดวันเป็นสิบสี่วันไปเลยเพราะผมจะได้ชัวร์ไงน้องปลาผมจะได้แบบไม่ต้องเสี่ยงก็เรียบร้อยผมสำหรับในการยิงซิลิโคนตู้ปลาสำหรับมือใหม่ครั้งแรกในชีวิตครับทุกคนซึ่งผมบอกเลยว่าทุกๆคนก็สามารถทำได้ครับผมคือไม่จำเป็นจะต้องแบบมืออาชีพอย่างเงี้ยเราก็สามารถทำได้คือมันง่ายมากทุกคนไม่ได้ยากเลยเออทุกคนแล้วผมเกือบลืมบอกในการที่เราจะเอาซิลิโคนออกเนี่ยเราก็แค่เอาคัตเตอร์นะครับผมกรีดตรงซิลิโคนออกให้หมดแค่นั้นก็ได้นะครับทุกคนแล้วเราก็ทำการยิงซิลิโคนใหม่แค่นั้นเองครับทุกคนง่ายๆคือการทำแบบนี้ใครๆก็สามารถทำได้ครับผมขอแค่คุณลองศึกษามาก่อนใน YouTube ใน Google อย่างเงี้ยมีคนสอนอยู่แล้วเยอะแยะมากมายคุณก็ลองศึกษาก่อนแล้วก็มาลองทำดูผมว่ามันทำได้ง่ายๆทุกคนสมมติถ้าเกิดยิงไม่สวยคุณก็ขูดออกยิงใหม่อยากได้สวยขนาดไหนคุณก็ขูดออกยิงใหม่แต่สำหรับผมเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสทุกคนว่ามันต้องสวยมากมายขนาดนั้นคือผมขอแค่มันใช้งานได้เพราะตอนเนี้ย ตั้งแต่ที่มันรั่วเนี่ยประมาณสักเดือนหนึ่งทุกคนตอนเนี้ยผมยังไม่ได้ใช้งานตู้นี้เลยผมก็เลยรีบทำหน่อยครับผมแล้วก็มาทำให้ทุกคนดูแบบนี้ด้วยว่าในการทำเนี่ยครั้งแรกของมือใหม่เนี่ยมันเป็นยังไงมันทำได้ไหมครับผมประสบความสำเร็จไหมก็ประมาณนี้ครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งหน่อยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากสนับสนุนช่องไอไก่คนดีคนเดิมด้วยในช่องทางต่างๆครับผมไม่ว่าจะเป็นใน ไอ จี ส่วนตัวใน Facebook ส่วนตัวในแฟนเพจหรือว่าจะเป็นในอาแบรนด์เสื้อผ้าของผมครับผมก็สามารถกดติดตามกันได้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมยังไงวันนี้ผมไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ